ตาทรมานไหมตัวเนี้ย
ทรมานครับ
อยากตายไหมเอาไหม
เอา
อ่ะจัดไป คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่า18ให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชันบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกทุกข์ได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่าสวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัด นครสวรรค์ วันนี้นะฮะคุณเคยไหมฮะ ไม่หลับไม่นอน แต่สำหรับผมนะแค่วันสองวันนะเราก็นอนแล้ว แต่เคสที่เรามาถึงเนี่ย ตั้งแต่วันนี้ก็ส่งเรื่องจนถึงวันนี้20 วันแล้วครับ เขาไม่นอน
20 วัน
20 วันแล้วไม่นอนและมันพลิกกว่านั้นตอนที่คุณตาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยคุณตาบอกกับลูกตัวเองว่า กูตายไป3 วันแล้วคือไม่รู้คือเขาพูดว่าเขาว่าตายไป3 วันแล้วผมว่าแปลกนะคนป่วย และ20 วันไม่หลับไม่นอนแต่ยังอยู่ได้อยู่ได้ยังไงครับ หรือในตัวเขามีอะไรและตอนที่ตัวเองอ่ะพูดว่า เฮ้ยกูตายไป3 วันแล้วเนี่ยมันคืออะไร อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของคู่ซ่าปลาภัยที่เราจะนำเสนอว่ามันแปลกยังไงและเราจะช่วยเหลือเคสนี้อย่างไรนะครับ อันนี้ คือบ้านหลังที่เกิดเหตุใช่ไหมที่เขามีความเชื่อ
ใช่ค่ะ
และทำไมเราถึงเชื่อว่ามันไม่ใช่พ่อเราอะ
เขาบอกว่าเขาตายมา3 วันแล้ว
เขาบอกว่าเขาตายมา3 วันแล้ว ใครพูด
โอ้
ใครได้ยินมั้ง
หนูอยู่โรงพยาบาลหนูได้ยินคนเดียว
แล้วพอเขาบอกว่าตายมา3 วันแล้วเราทำไง
เขาบอกว่าทำไมไม่พากูกลับบ้าน
แต่เราบอกกันนั้นเราได้ข้อมูลมาว่าบ้านหลังเนี้ยเขาเลี้ยงผีโลงกันมาด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผีโลงเขาเลี้ยงยังไงพี่
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาสืบทอดกันมาตั้งแต่ครอบครัวตั้งแต่แรกๆเลยนะตั้งแต่หนูสมัยหนูเป็นเด็กอะแล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยจะต้องไปไหว้ทุกปี
และปัจจุบันในผีโลงยังบูชาอยู่ไหม
แม่ตายไปแล้วพ่อก็ไม่ได้ไป
และสิ่งที่บูชามันอยู่ไหน
ที่บูชาตอนหนูเอาประขนเอาไปทิ้งไว้ฝั่งนู้น
ทิ้งไว้ตรงไหนอะ
นั่นนะต้นไม้
นานยัง
ได้ประมาณ น่าจะ2 เดือนเดือนหรือ2 เดือน
ยังอยู่ไหม
มันกองอยู่ข้างใน
อ๋อทีมงานได้ไปดูไหม
แล้วไอ้ตรงนี้มันจะมีเสาอยู่เสาหนึ่งเมื่อก่อนนี้บ้านจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะบ้านจะเป็นแบบเป็นบ้านไม้ แล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นบันไดอยู่ประมาณบันไดประมาณ 4-5 ขั้นขึ้นไปแล้วก็จะเป็น ห้างแต่ไอ้เสากลางเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนั้นแหละแต่ตอนนี้เสานั้นตัดออกไปแล้ว
ไม่แต่บ้านหลังนี้คือเราสร้างมานานยังไง
อันนี้น้องสาวสร้างอันนู้น
นานยังอ่ะ
นะโอ้ตั้งแต่หนู
คือบ้านหลังนี้เขาสร้างแปลกแล้วทุกคนเห็นไหมว่าจั่วบ้านเขาเนี่ยมัน ตรงประตูบ้านเลย จั่วบ้านเขาอะ
อันนี้น้องสาวคิดว่าเขาจะมาอยู่อันนี้คือน้องสาวคนเล็กสุด
แล้วเขาอยู่ไหนตอนนี้
เขาอยู่กรุงเทพค่ะ จำได้ไหมคะหลังที่เคยไปสมัยก่อนที่ตีนสะพานอะ
กี่ปี
ปี ปีไหนอะที่หนูไปหาหมอปลาที่ว่า
ไม่กี่ปีพี่จำว่ากี่ปีไปหาผมอะ
ตอนนั้นแม่ตายเอาหมอจ๋านี่จำได้ไหมที่หนูเคยเอารูปไปให้ดูที่หมอน้ำตาไหล
พี่ปี55
เออ
ตายปี 55
มรณะปี 55ปีนี้ปี
11ปี 66 11 ปี
66 10 ปี 10 ปีหนู
อ๋อ
10 ปีพี่ผมจำไม่ได้หรอกครับเพราะว่า
ใช่ ตั้งแต่หมอปลามีห้องน้ำห้องเดียวหนูไปอ่ะ
ผม
เฮ้ยจริงเหรอหมอปลามี
จำไม่ได้
จริง
ห้องน้ำห้องเดียวเองเหรอ
ตอนนั้นมีห้องเดียวหนูไปมา
โอ้ อันนี้ทนายเพิ่งรู้
หนูไปตั้งแต่บ้านเป็นไม้
จำไม่ได้หรอกอ่ะ โอเคไม่ต้องไปแล้วแต่มาแล้วเนี้ย
โอเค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 ต่อเลยต่อเลย
อ่ะ ปรากฏว่าผมจำไม่ได้หรอกครับ10 ปีแล้วให้เช็คว่าคนที่ตายไปแล้วผมจำไม่ได้หรอกครับโอเคปะ
ไปเดี๋ยวเรา
ไป
นะคนป่วยไหนผมกำลังจะเข้าบ้านเขาแล้ว ไม่ดี ไม่ดี ยังไม่เห็นคนนะตอนนี้ยังไม่เห็นคน ไม่ดีเลย
ไม่
ไม่ดีเลย
ชื่อตาเลย
เออ
พ่อหนูไหม
ปิดพัดลมก่อนได้ไหม
ตา ใช่ตานะถูกต้องนะตา
ปากแตก ของเคสเนี้ย
แล้วตาป่วยเป็นโรคอะไรอะตอนนี้รู้ไหม
เขาที่คุยผมอีกแล้ว
เฮ้ยแต่ตาคุยรู้เรื่องนะแต่ทำไมไม่นอนอ่ะ
ไม่รู้ไม่อยากนอน
ไม่ง่วงเหรอ
ไม่นอน
ไม่เพลียเหรอ
ไม่รู้ผมว่าพูดอะไรพูดอะไรออก
เหรอ เมื่อก่อนตาทำงานอะไรอ่ะ
ทำงานก่อสร้าง
อ๋อ
ก็
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวให้หมอปลาดูให้นะ
ตาชื่ออะไรครับ คุณตาชื่ออะไร
อะไรอีกต่อมา
ละเอียด
อายุเท่าไรตา
ครับ อะไร
ญาตินะตาสักอะไรไว้บนหัวเนี่ย
ข้อมูลไว้ตั้งแต่
สักอะไรไว้สักอะไรไว้บนศีรษะ
อะไรล่ะ
ฮะ
พระหลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณ
ไม่ใช่พระเนี่ย
ก็
ใช่เหรอ
ตาเอาอะไรสักไว้บนหัว
หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณหลวงพ่อสอนสักแค่
หลวงพ่อคูณสักให้เหรอหรือว่า
หลวงพ่อคูณสักให้เหรอ
ฮะ
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดหลวงพ่อคูณสักให้เหรอใช่หลวงพ่อคูณท่านสักเหรอ
พระครับ
ไม่
ใครสักให้เขาอ่ะ
ทราบไหม
ฮะ
เขาก็ไม่ทราบครับลูก
ใครสักให้ตาไอ้บนศีรษะสองจุดเนี่ย คือคงไม่ใช่
หลวงพ่อผล
อ๋อหลวงพ่อผล
หลวงพ่อผล
ผมขออนุญาตนะหลวงพ่อผลนะหลวงพ่อผล หลวงพ่อผลวัดอะไร
ฮะ
วัดอะไรครับ
วัดอะไรครับ
วัดบ้านไร่
วัดบ้านไร่ วัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณ
บ้านไร่หลวงพ่อคูณ
เดี๋ยวก่อน ตาฟังนะใครสักอะไรไว้บนศีรษะตา
พระ
พระขอโทษนะว่า
หลวงพ่อคูณ
ไม่ใช่นะคือพูด3 รอบก็คือ3 คน4 คนก็คือ เขาคงจะศรัทธานะเขาจะว่าเขาคงจะศรัทธาเลย สักแก้อะไร
นะฮะ
สักไว้แก้อะไร
ไฟ แก้ยันคนสมัยเก่าครับ แก้ยันเรื่องยันเรื่อง สักเนี่ย
ฮะ
คนสมัยเก่าก็ชอบสัก มันเหนียวมันเหนียว
ตาทรมานไหมเนี่ยตาทรมานไหมตาทรมานไหมตัวเนี้ย
ชักเหนียว
ทรมานครับ
อยากตายไหมเอาไหม
อยาก
เอา
อ่ะจัดไป จะสั่งอะไรลูกหลานไหมจะสั่งอะไรบอกลูกหลานว่าตาอยากตายอ่ะ
ยังไม่มาหมดเลยครับ มาหมดยัง
อยากสั่งลาอะไรลูกหลานไหมเมื่อตาบอกว่าตาทรมานอ่ะ
นี่คนนี้ คนนี้ที่สั่งได้
อะไรนะ
คนนี้ที่สั่งรู้เรื่อง นี่หนูเนี่ย ลูกสาวเนี่ย
นี่ลูกสาวผม
ลูกสาว ตา ทรมานใช่ไหม
ครับ
อยากตายใช่ไหม
ครับ
ทำไมถึงอยากตาย
อยากตาย
ฮะ
อยากตาย
ตาอยากตายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมตาถึงอยากตายครับ
เบื่อชีวิตตัวเองครับ
เบื่อชีวิต
ทำไมถึงเบื่อชีวิตตัวเอง
ลำบากบนลูกเต้า ตัวเองก็ทรมาน
ลำบากลูกตัวเองก็ทรมาน
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ85ครับ
แล้วมีคนมารับตาหรือยังเนี่ยก่อนที่ผมจะมาเนี่ยมีคนมาชวนตาไปอยู่ด้วยหรือยัง
นี่ครับ
ยังไม่มี แล้วตาอยากจะอยู่กับใคร
อยู่บ้านนี้ครับ
แล้วถ้าตาตายไปแล้วอ่ะตาจะมาหลอกคนในครอบครัวไหม
ลูกเขาก็รับไป
อะไรนะ
ลูกตายแล้วก็ลูกเขาก็รับไปโอนให้เขาไป
แล้วตาจะมาหลอกคนในครอบครัวไหม
ฮะ
ตาจะตายแล้วพอเป็นผีจะมาหลอกคน
มาหลอกทำไมครับอาจารย์ มันนี่แค่เวรพอแล้ว
อืม
มาหลอกทำไมทำให้เขามีความสุข
ตาขอโทษตาสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้เยอะเปล่าตาได้สร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้เยอะหรือเปล่า
ไม่ได้สร้างอะไรครับ
แล้วทำไมตาถึงทรมานแบบนี้
ไม่รู้ไม่ทราบครับ
อืม
คือ ตอนที่ผมเข้ามา เรารู้ว่าในตัวเขาเนี่ยมันมีผีเข้ามาอยู่ด้วยแต่ก็แปลกนะ ถามว่าทำไมเขาอยากตายเขาบอกเขาไม่อยากทรมาน เอาไงครอบครัวพ่อเขาอยากตายแล้วเอาไง จะปล่อยพ่อหรือเปล่าล่ะเอาลองคุยกันด้วยอ่ะ
ว่าไง ประชุมกันก่อน
ไปคุยกันไป
ไปตกลงกัน
แต่พ่อเขาอยากตายนะตาอยากตายจริงนะ
นี่ครับ
โอเค เขา บางครั้งผมเชื่อว่านะบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเขา
ใครคุยก็แบบ
บางครั้งคือตัวเขา
อ่าเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้
เข้าใจไหม รู้ว่าเขาทรมาน
หนูรู้แล้วว่าจะเป็นอย่างนี้
รู้ว่าเขาทรมานแต่
อ่าแม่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 นะกิ๊กทักมาวิดีโอ
เมื่อเจ้าตัวเขาอยากให้เราปลดปล่อยก็ทำให้
เมื่อกี้นี่บอกว่ายังบอกถึงแม่สงสารให้พ่อเลยนะ
คอลอ่ะ อ่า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 
ให้คุยกัน
ตา
ให้คุยกัน
อืมอืมอืม
ตาไม่นะ
คุยกันนะคุยกันนะแม่
ตายังอยู่กับหนูนะ เขาไม่อยากอยู่แล้วเขาไปแล้ว
ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปนะ
เร็ว
แป๊บนึงแม่แป๊บนึงแป๊บนึง
พ่อจ๋า พ่อจ๋าไม่ไปนะพ่อจ๋าต้องอยู่กับดังนะ
ป้าถึงบอกไงป้ารู้แล้วว่าป้าเจ็บ
พ่อจ๋าไม่ไปนะ ไม่หนูไม่อยากให้ตาย
ถ้าจ๋าอยากจะหลับจ๋าหลับนะ
ต้องทำใจลูกต้องทำใจหนู
จ๋าหลับให้สบาย
ตาตัวเอง
สบาย
ปูมึงอย่าล้างเขากูบอกขอร้องมึงอย่าล้างเขา โทรศัพท์ไอ้หนูอะอยู่ไหน กิ๊กโทรอยู่ ถ้าจ๋าอยากหลับจ๋าหลับไปเลยหลับให้สบายถ้าจ๋าทรมานจ๋าหลับนะจ๋าจะทรมานเลยหนูบอก
ให้ลูกหลานเขาคุยกันเนี่ยเพราะไอ้ตัวเจ้าของร่างไอ้ตาเนี่ยเขาอยากตายเขาไม่อยากทรมาน เดี๋ยวผมจะไปตามหาความจริงว่ามันเกี่ยวข้องกับของที่เขารับมาหรือเปล่าและไอ้บ้านอีกหลังหนึ่งอ่ะที่กับว่ามันเฮี้ยนใครก็อยู่ไม่ได้ ตามมาดูว่ามันมีผีไหม
เป็นยังไง
ตาเอียด มีอะไรจะสั่งเสียลูกหลานไหม ตาเอียด
อืม
ไม่มี
มีอะไรจะสั่งเสียลูกหลานก่อนที่เราจะตายไหม
อืม
ทำไมล่ะ
อืม ให้บางครั้งช่วยไว้
อะไรนะ
ที่แม่ทางที่แม่ทางให้ลูกอยาก ให้ลูกอยู่ แต่มันสบายสบาย เราไม่ที่อยู่
และจะแบ่งที่ทางให้ลูกไหม จะได้มีหลักฐานยืนยันว่าแบ่งกันยังไงเดี๋ยวไม่ต้องมาทะเลาะกัน จะแบ่งสมบัติให้เท่าๆกันหรือว่าไม่ให้เท่ากัน จะแบ่งสมบัติให้เท่าๆกันหรือไม่ให้เท่ากัน
เท่ากันครับ
เท่ากันนะ อย่าทะเลาะกันนะเขาบอกให้แบ่งสมบัติเท่าๆกันนะไม่ใช่อีกคนหนึ่งกูได้มากอีกคนได้น้อยแต่เอียดแกพูดเองนะเรามีหลักฐานยืนยันนะ ไม่หวงสมบัตินะ
ไม่หวงครับ
รอยสักนี่มันมีผลไหมที่ ผมมองว่ามันมีผลมากเลย เพราะมันอยู่บนหัวพออยู่บนหัวปั๊บเส้นเลือด ตาละเอียด ตีบทำให้ตาเดินไม่ได้มันแปลกปะล่ะ
เทออก
เห็นไหม
เอาแต่ตาสิงอย่างเดียว
เห็นไหมฮะนี่มันเป็นเรื่องที่แปลกนะ จะสักอะไรนะครับ ต้องเผื่อใจว่าถ้าอายุเรามากแล้วเราสามารถคุมรอยสักได้หรือเปล่าถ้าคุมไม่ได้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนเรื่องการเลี้ยงผีโลงเนี่ย ผมบอกแล้วว่าผมไม่แนะนำให้เลี้ยงหรอก เพราะว่าไอ้รุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยมันไม่ใครอยากเลี้ยงแต่ถ้าเราอยากเลี้ยงนะแนะนำให้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับได้ไข่ไว้ขายได้ไข่ไว้กินนะฮะ ตาละเอียดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขออโหสิกรรมด้วยนะตานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะนึกถึงครูบาอาจารย์ตาเอียดที่เคยให้วิชาให้ประสิทธิ์ประสาให้ชีวิตตาเอียดนะครับ ตอนนี้มองนิ่งมากเลย
น้ำอะไร
อันนี้น้ำสิงสำหรับน้ำมนต์อันนี้สำหรับน้ำล้าง
ล้างเลยครับล้างไปเลยครับ
มีอะไรพูดได้เลยนะ
จะบอกเลยพ่อบอกเลยนะครับตอนที่แกมีลมหายใจนี่บอกเลย
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขออโหสิกรรม
ใจเย็นๆค่อยๆหน่อย
ไม่เอาไว้ข้างหูดิเขาไม่ได้หรอกไว้ข้างหูเขา จะพูดอะไร
พูดดัง
บอกนี้
เรา คนนะ บอกใครไว้นะ
เดี๋ยวโทรหาที่หนูก่อนนะ บอกอโหสิกรรมให้ที่หนูมันนะ จ๋า อโหสิกรรมให้ที่หนูมันนะ อโหสิกรรมให้ที่หนูมันนะ เนี่ยเขาบอกเขาบอกแล้วนะอโหสิกรรมให้
แล้วมึงจะไม่ได้เตรียมไอ้หวยดอกไม้กูเขียนอะไรใส่มือเขาหรือ
ไม่ได้เตรียม ครับ เอ้าออดพูดกับจ๋าเร็วๆขอให้จ๋าอโหสิกรรมให้
ครับ
อ้าวพูดดิพูดเลย
ขอให้จ๋าอโหสิกรรมให้นะ
ทิดออดทิดออด
หาพ่อผมคือคำ หาพ่อผมคือคำแล้ว ผมไม่เคยทำ
จ๋าไปสบายนะ จ๋าไปสบายนะ
บอกคนนะว่าไม่กี่วันเขาก็ไปนะเดี๋ยวเขาก็จะหลับลายาวไปเลยแต่ยังไม่ตายทันทีนะหลับพักแล้วก็ไปเลยนะครับ ที่ว่าบอกว่าเขาไม่หลับมาประมาณ20 วัน คืนนี้เขาจะเริ่มหลับแล้วหลับลึกไปเลยนะครับ เขาชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ละเอียดของแม่
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ป้อมนี่เอาน้ำมนต์ไปพรมไปรอบแต่น้ำมนต์อย่าพรมหมดนะ เอาไว้พรมวันที่เขามาขยับป้ายผมอีกทีหนึ่งนะเขาขยับป้ายเสร็จต้องผมอีกทีหนึ่งนะ ต้องให้เขาขยับนะเขาต้องขยับนะเดี๋ยวหลายคนจะถามว่าเอ้าทำไมเคสนี้หมอปลา ถึงตัดสินใจ ที่จะทำการ สวดตายให้กับ เจ้าของร่างนี้ ตัวของครอบครัวเขา แม้กระทั่งตัวร่างเขาเขาพูดได้เขายอม เขาไม่อยากทรมานเพราะวันนี้สิ่งที่เขานอนอยู่เนี่ย มันก็เหมือนเขาเนี่ย ตายทั้งเป็น เราก็เลยทำให้ แต่ถ้าเคสไหน เขามีการกระอึกกระอักลูกหลานไม่ไปทางทิศเดียวกัน เราก็เลิกตัดสินใจที่จะไม่ทำเดี๋ยวหลายคนว่าเอ้าไอ้เคสนั้นคุณทำเคสนี้คุณถึงไม่ทำ นี่คือเหตุผลของเรานะครับถ้าครอบครัวหรือตัวร่างเขาพูดได้เขายินยอมที่จะ ทำให้เขาเนี่ยกลับหลุดพ้นไปกับภพภูมิของเขาเราทำให้ นะอันนี้คือเหตุผลนะแต่หลังจากนี้ไปพี่เขาก็จะเริ่มหลับยาวแล้วก็เริ่มเบื่ออาหารแล้วก็จะค่อยๆไปนะครับ อันนี้เราไม่ได้ฆ่าเขานะครับเพียงแต่เราสวดเอาวิญญาณที่อยู่ในตัวคุณตาออกเมื่อวิญญาณออกไปแล้วร่างเขาก็จะไม่ไหว เขาก็จะต้องไปครับ แต่ถ้ายังไม่สวดเขาก็จะทรมานอยู่แบบนี้แต่ที่บอกผมทำได้แค่ตรงนี้สิ่งที่เหลือเป็นหน้าที่ของพี่ที่ต้องติดต่อกรมทางแล้วลองติดต่ออบตมาก่อนให้อบตมันประสานว่าต้องขยับป้าย
จะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัว
ถ้าเขาไม่ขยับความวุ่นวายก็ยังจะเกิดขึ้นถึงแม้มันเป็นแค่ลูกศรแต่ลูกศรมันมาทิ่มแทงคนในครอบครัวพี่นะครับ เข้าใจนะฮะ ไอ้ลูกศรนั้นนะมันวิ่งตรงจริงแต่มันมีอีกอันหนึ่งมันแทงเข้าบ้านพี่ เข้าใจนะครับอันนี้คือสิ่งที่ใครดูรายการนี้ผมบอกแล้วว่าคุณจะได้ข้อคิดที่ดีเพื่อมาปรับปรุงแก้ไขอันนี้เราไม่ได้พูดเล่นมันคือเรื่องจริงแล้วก็ฝากถึงกรมทางครับอย่าติดเอาแต่ เสร็จ คุณต้องติดต้องคำนึงถึงคนที่เขาอยู่ตรงนั้นด้วยอย่าคิดว่าไม่ใช่บ้านคุณ แต่มันก็คือคนเหมือนคุณนั่นแหละเขากินข้าวเหมือนคุณนั่นแหละฮะ เขาก็รับจ้างเหมือนคุณนั่นแหละฮะเพียงแต่เขาไม่มีเงินเดือนเหมือนพวกคุณไง เขาไม่ได้กินภาษีเหมือนพวกคุณไงแต่พวกคุณกินภาษี คุณทำให้มันดีแบบนี้ และจะไม่มีใครเขาว่าคุณได้นะครับ
ทีนี้สุดท้ายเดี๋ยวผมให้ขอบคุณตรงนี้เลยเมื่อกี้พี่พูดสรุปจบแล้วทีนี้ทางครอบครัวมีอะไรอยากจะขอบคุณหมอปลาอยากจะขอบคุณอะไรยังไงพูดได้เลยฮะ รอคิวนะ3 2 1
ขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยหนู
ครับ ครับ ไม่แต่ผมช่วยแล้วต่อจากนี้พวกพี่ไปพวกพี่ก็ต้องจำคำพ่อไว้นะพ่อให้แบ่งเท่าๆกันนะอย่าทะเลาะกันเองนะ ผมกลัวอะไรรู้ไหม ทุกเคสที่เราไปช่วยสุดท้ายลูกหลานมาทะเลาะกันเรื่องสมบัติเล็กๆน้อยๆจำไว้นะว่าสมบัติที่เขาให้เรามาเนี่ยมันไม่ใช่ของพวกเราเขาให้แค่ไหนเราต้องเอาแค่นั้น เขาเข้าใจไหมเพราะผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ต้องการให้ลูกเขามาทะเลาะกันด้วยเพราะหลายเคสนะครับสมบัติที่พ่อแม่ให้อะเราไม่ได้สร้างพ่อแม่เขาสร้างนะครับเขาให้เราบาทเราก็เอาแค่นั้นเราอย่าเอาเกินนอกนั้นถ้าเกินนอกนั้นปั๊บและพี่น้องอีกคน อื่นอ่ะที่เขาต้องให้อ่ะเขาไม่ได้อ่ะอย่าเห็นแก่ตัวอันนี้คือผมไม่ได้ฝากครอบครัวเนี่ยแต่ผมฝากถึงคนที่ดูรายการนี้ทุกครอบครัวนะครับเราพ่อแม่ให้ชีวิตเรามาเนี่ยมันประเสริฐแล้วแต่สิ่งที่พ่อแม่ให้ต่อคือสมบัติแต่เราต้องพอใจในสิ่งที่พ่อแม่ให้อย่าไปทะเลาะกับพี่น้องฮะเพราะเรากินข้าวชามเดียวกันนะครับเรากินข้าวหม้อเดียวกันเราดูดนมแม่คนเดียวกันนะครับตาไปก่อนนะ
ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวผมก็ต้องตามตาไปเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ตาใครไปก่อนก็ รับไปก่อนผมก็ต้องตามไปอยู่แล้ว